สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอ เก้า จุดด้อยของเกม FC Online หรือชื่อเก่าที่เราคุ้นเคยกันอย่าง FIFA Online สี่ ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้ว ที่ผมได้ทำ สิบ จุดเด่นของเกม FC Online ในคลิปนั้นผมได้นำเสนอจุดเด่นของเกมนี้มาแล้ว ในคลิปนี้ผมก็จะพามาดูจุดด้อยกันบ้าง ว่าเกมนี้นั้นมีตรงไหนที่เป็นข้อด้อย หรือว่าง่ายๆ ตรงไหนที่ตัวเกมควรปรับปรุง ซึ่งผมก็สรุปข้อด้อยที่ว่ามานี้มาได้ เก้า ข้อ และ เก้า ข้อที่ว่ามานี้นะครับ จะมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะไปชมเนื้อหาด้านใน หากทุกท่านถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM สักหน่อยนะครับ เพื่อผมและทีมงานจะได้มีแรงทำคลิปต่อไป และยังเป็นการช่วยให้ช่องนี้เติบโตไปด้วยกัน นอกจากนี้หากอยาก support พวกผมเป็นค่าข้าวหรือค่ากาแฟ สามารถ donate ได้ที่ระบบ Super Thanks ได้เลยนะครับ เอาละเข้าเนื้อหากันเลย ข้อที่หนึ่ง มีคลาสนักเตะมากเกินไป เนื่องจากในเกมนี้นั้น มีการผลิตนักเตะคลาสใหม่ออกมาอยู่เรื่อยๆ และทุกครั้งที่มันออกมา ค่าพลังก็จะมากกว่าคลาสเก่าอย่างเห็นได้ชัด ทำให้คลาสเก่าๆนั้นไม่ค่อยมีใครหยิบมาเล่น ยกตัวอย่างเช่น คลาส ที บี เอ็น เอช ดี ที ที หรือ จี อาร์ เป็นต้นครับ คลาสเหล่านี้ถ้าไม่ใช่ผู้เล่นหน้าใหม่ ก็แทบไม่มีใครใช้กันแล้ว ข้อที่สอง ระบบสนามที่ไม่ตรงจุด เรื่องนี้ผมมองว่าการที่ระบบสนามมีการเก็บแต้ม แล้วเอาแต้มนั้นมา buff ค่าพลังให้กับทีมเป็นเรื่องที่ดี แต่สนามในเกมฟุตบอลนั้นควรมีมากกว่านั้น อย่างแรกเราสามารถเลือกสนามได้ แต่เราไม่สามารถตกแต่งสนามฟุตบอลได้เลย อย่างที่สอง ถ้ามองตามความจริง รายได้จากสโมสรฟุตบอลส่วนหนึ่งนั้น มาจากค่าตั๋วของคนที่เข้ามาชมเกม แต่เกมเกมนี้เงินที่ได้จากการเล่นในแต่ละแมตช์มันน้อยนิดเหลือเกิน น้อยจนซะอยากถามว่าเอาไปทำอะไรได้ ข้อที่สาม ระบบ replay หลังจบเกม หลังจบเกมนะครับ เกมเกมนี้ก็จะมี replay มาให้เราได้ชมกัน แต่มุมกล้องที่เราได้รับนั้น นับว่ามีมุมกล้องที่น้อยมาก และมันเร็วจนบางจังหวะเห็นแค่ช็อตยิงประตู แน่นอนที่พูดแบบนี้ เพราะมองว่าการแอสซิสต์ก็ไม่ควรมองข้าม ข้อที่สี่ ค่า เอฟ พี ที่เคยเป็นจุดเด่น ตอนนี้แทบไม่มีความจำเป็น ข้อที่สี่จะเชื่อมโยงจากข้อที่หนึ่ง เนื่องจากตัวเกมมีคลาสใหม่ออกมาเรื่อยๆ และค่าพลังก็มากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน นั่นก็ทำให้ค่า เอฟ พี ก็ต้องเพิ่มมากขึ้นไปอีก ซึ่งมันต่างจากตอนที่ตัวเกมเกิดมาแรกๆเป็นอย่างมาก ที่ตัวเกมจะชูระบบเรื่องนี้เอาเสียมากๆเลยทีเดียว ข้อที่ห้า รูปแบบกิจกรรมไม่หลากหลาย ถ้าคุณเล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่ง ก็จะพอเข้าใจได้ว่ารูปแบบกิจกรรมในแต่ละเดือน จะมีลักษณะคล้ายเดิมตลอดเวลา ซึ่งการที่มันไม่ค่อยมีกิจกรรมแนวใหม่เข้ามา ก็เป็นสิ่งที่ผู้เล่นอาจรู้สึกได้ว่าเกมนี้ไม่ค่อยมีการใส่ใจ ข้อที่ หก ของรางวัลจากการจบ ranking เชื่อว่าหลายๆคนที่ชื่นชอบการเล่นเกม ก็มีผู้เล่นจำนวนไม่น้อย ที่ต้องการลงไปวัดฝีมือกับผู้เล่นคนอื่น ซึ่งการลงไปเล่นแบบนี้ก็คือการเล่นแบบเอาจริงเอาจัง แต่รางวัลของเกมเกมนี้ช่างน้อยนิด ถึงแม้ว่าคุณจะจบ ranking ระดับสูงสุด แต่ของรางวัลที่คุณทำจากกิจกรรมรายวันจนครบในหนึ่งวันนั้น ก็ยังมีมูลค่ามากกว่าเสียอีก ข้อที่ เจ็ด ใบเหลืองใบแดงมีไว้ทำไม แน่นอนครับว่ากีฬาฟุตบอล เวลามีการแจกใบเหลืองหรือใบแดง มันก็จะส่งผลต่อเกมนัดถัดไป แต่เกมเกมนี้มีผลแค่ในเกมนัดปัจจุบันที่เล่นอยู่เท่านั้น เมื่อจบนัดนั้น หรือตานั้นที่เราเล่น ทุกสิ่งก็ถูกรีเซ็ตใหม่ เสมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะอย่างนั้น ข้อที่ แปด อาการบาดเจ็บที่ไม่ส่งผล และค่าความฟิตที่โคตรงง สืบเนื่องมาจากข้อที่แล้ว นักเตะบาดเจ็บแทบไม่ส่งผลต่อเกมเกมนั้นที่เราเล่นอยู่ และไม่ส่งผลต่อเกมที่เราจะเล่นต่อไป ทั้งๆที่ควรจะส่งผล ถ้าผู้พัฒนาใส่ใจในการเพิ่มความสมจริงเข้ามา รวมถึงระบบความฟิต ที่เราก็เชื่อว่าตัวนี้ฟิตนะ และเอาลงไปเล่นดีกว่า แต่ระบบค่าความฟิตนี่มันออกแบบมาได้ประหลาดมาก บางทีนักเตะที่เราไม่ได้ใช้ในนัดที่แล้ว พอมานัดนี้ไม่ฟิต หรือนักเตะตัวหลักที่เราใช้มา สามสี่ นัดติด ก็ฟิตเสมอ จนมันคล้ายกับระบบแรนดอม ข้อสุดท้ายข้อที่ เก้า รางวัลตอนอัพเลเวลไม่ดึงดูด แน่นอนว่าเกม FC Online เป็นเกมออนไลน์ ซึ่งเกมออนไลน์ก็ย่อมต้องมีระบบ Level ไอ ดี เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถึงกระนั้น รางวัลจากการที่ผู้เล่นอัพเลเวลของแต่ละเลเวล มันช่างเรานี้เสียเหลือเกิน น้อยซะจนอยากถามว่าเราจะมีระบบเลเวลไว้ทำไม และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ของ เก้า จุดด้อยเกม FC Online หรือชื่อเก่า FIFA Online สี่ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีตรงไหนที่คุณผู้ชมถูกใจกันบ้างไหมเอ่ย และมีตรงไหนที่เป็นจุดด้อยหรือข้อด้อยที่ไม่มีในคลิปนี้มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ